ตัวน่ะเด้อ เจ้าสิเอาตัวใด เจ้าจะเอาตัวใด
เพิ่นสิดึงตัวนี้ก่อนเด้
บ่เบิ่งตรงนี้พอ
เขาอันนี้นั่น
เข้า
เขากระสอบหนึงอันนี้
ไป
เอาอันนี้ลูกน่ะสิอุ้มให้มา หรือสาวไล่บ่สิอุ้มลูกให้ เจ้าน่ะอุ้มเอาอุ้มเขาอุ้มจากข้าไปโลด
เออได้อยู่
อ่ะ ขึ้นรถผู้ไปเอากล่องผู้นั่งลอย คันว่าสมมุติว่าสิให้เขาเจ้านี่เจ้าสิแบกไปได้บ่
ค่ะ
แม่น สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพง
เร็วเร็วเร็ว
เบิดสุคู่สู่คนเบิดสู่หมองสู่บอนเด้อ พอๆกับช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลิน คือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเพิ่มเติมกะ <coughs> ขอโทษขออภัย มาเป็นสะพานบุญให้ผู้รักผู้ใหญ่จะดีจะบุญเพิ่นคือเก่าหั่นแหละเนาะ มื้อนี้ก็มีของ เอ่อมาให้ ครอบครัวนางลอยเพิ่นคือเก่าหั่นแหละ เนาะส่วนว่าสิเป็นหยังกะ จังเบิ่งไว้นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะบ่พาเสลยดอก จังเบิ่งจังชมไปนำกัน เนาะ แต่ว่ากรณีนางลอยนี่เมื่อวานนี้ อ่าทางบ่าวลาวก็จ่ายค่าส่งค่าสร้างไป อ่าครบเป็นที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อแต่งานก็ใช้เขาแก้อยู่แต่ว่าเขารอให้ ผัวนางลอยอยู่ก่อนคือไอ้เกิ่งนี่เนาะให้มาจับมาบายช่วยกันเพิ่นว่าเนาะ ให้แก้สังกะสีแล้วก็แก้ประตู บานประตูมันตกนั่นแหละเนาะ แต่ก็ลองถามเพิ่นว่า ถ้าว่าสิเฮ็ดหลังคาบันไดน่ะ อ่าสิเบิดประมาณเท่าใดเพิ่นเอิ้นห้าแสนกีบสร้างน่ะ เอิ้นห้าแสนกีบน่ะมีมีเสาสองต้นเนาะเสาของสร้างเองแล้วก็สังกะสีสามแผ่น ไม้สี่แปดสามโตประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปะตอนนี้กำลังเอิ้นนั่นแม่ลูกเขาออกมา
เจ้าคือบ่อุ้มน้องอยู่เพื่อน
เดี๋ยวเอิ้นแม่ลูกเขาออกมาเอาของ
มาแล้วแม่ วนมากมากบอกใจ นางบุญมี พ่อเจ้าบ่อยู่บ่ ไปใส่ ไปเกี่ยวข้าวเดี๋ยวได้ก่อน เออ ร้อยเด้ เงียบนะ
ลูกรุดมือได้เหรอ
ลูกลุดมือแล้วพอแห้งแล้ว เวรกรรมอีกแล้ว อะไร ที่เอาของอะไรใจสบายเฮ็ดอะไร
เห็นเห็นอะไรมาแบบ สบายดีแต่ผู้เดียวป่านนี้
สบายดี
สวยดีวะล่ะ
สบายดีป่ะลุง
บุญเพลง
นี่
เดี๋ยว
โดย
เออ
เอ๊ะตัวใส่กางเกงตัวนี้อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
พี่สิหมักแห้ง
มากแห้งอีหลีเนาะ เอามาพี่ลูกนะสิอุ้มให้
ตักแห้งบ่นะ ตักแห้งแล้ว
ให้เอาให้เอาของเจ้านี่
อีหยังอะนะอีหยังอะนะยิ้มเป้ยเลิศบุญเพ็งเฮ้ยบางอย่างจะขึ้น
ยังอะนะ
เฉยๆ
มันบ่แม่นเด้อตัวน่ะเด้อ
ไม่ใช่ค่ะ
เจ้าสิเอาตัวใด เจ้าจะเอาตัวใด
เพิ่นสิดึงตัวนี้ก่อนได้
ว่าเป็นตัวนี้พอ
เขาอันนี้นั่น
เข้า
เขากระสอบหนึงอันนี้
ไป
เอาอันนี้ลูกน่ะสิอุ้มให้มา หรือสาวไล่บ่สิอุ้มลูกให้ เจ้าน่ะอุ้มเอาอุ้มเขาอุ้มจากข้าไปโลด
เออได้อยู่
อ่ะ ขึ้นรถผู้ไปเอากล่องผู้นั่งลอย คันว่าสมมุติว่าสิให้เขาเจ้านี่เจ้าสิแบกไปได้บ่
ค่ะ
แม่น
บ่รู้
บ่แล้ว
เอา อีหยังคือว่าบ่บัดมื้อวานคือแบกพรเข้าได้ซะ
ได้สิได้กินแต่บ่
เอออันนี้ก็ตัวนั้นก็ได้
ตัวนั้นมันเบากว่าบ่
มันเบากว่า
มันเบากว่าอันนี้มันหนักกว่า เอา อันนี้จะเป็นฐานเขาเองเหรอพี่น้องเอ้ย
ทางกับทางบุญมีอันนี้เอาเฮ้ยบุญเพ่งเอาทางเจ้า โดยบาลาเอามาคืนเลยเด้อ
อะ หนักบ่เลย ลอยหนักบ่เลย
บ่
ฮันเด้ลูกอยากซอยอีกลูกสิเอา
ลูกอยากสอยลูกจะถือเองได้เดี๋ยวนี้นะ
เอาโดนนะ
เออ ได้กล่องอีหยังอีแล้วมื้อนี้
กล่องใหญ่อีกแล้ว
ป้า กล่องบักใหญ่หนึง
บุญหล่นทับนางร้อยกับลูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่ะ เดี๋ยวมาก่อน เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพี่บาลาสิถ่ายรูปมัน
ไปใกล้ๆกันกับเมย์
ไปยืนใกล้ๆกัน หนึ่งสองสาม
เออ ไป
เออไปไปไปนี่
เนี่ย
ไปแกะ
แบกเอา
ไปแกะกล่องนำกันพี่น้องเอ้ย
เอาโอ้ยมา
เอากล้วยนัก เอากล้วยนักบริเฮ็ดแล้วบัดนี้นักบอก อะไรนักก็ผ่อนเข่า
<coughs>
ไปแน่บาดนี้ งานค่ะ
อะไรส่งมากับบ่ใส่บ่อันนี้
ใส่
นี่
ใส่แล้ววะ
บุญมีนี่
ใส่หรือบ่ใส่บ่จัก
ส่งก็บ่ได้ใส่
เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าข่อยได้เลยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาจะกล้า
ว่าสิว่าได้ได้แม่ก็ยังอุ้มจากขาบมาของใดนี่
แม่เขาน่ะอุ้มถึงข้าจะเฮิงนะพี่น้องเราบ่เป็นหยัง
อืม
เดี๋ยวสิว่าหน้ามาว่าเฮาอุ้มถึงข้าพี่
จะว่าผัวอยู่ห่มกล้วยผู้บ่จักนางลอย ว่าผัวบ่อยู่
โอ้โอ้อยู่ว่าว่าเจ้าอาการกำเริบเอาขึ้นลงไป
แม่นบ่ได้บอกฮอดผัวบ่ ยังอยู่หลังคาผู้ป่า ป้าดตัวบ่อนตากปลานางลอย
หลังคาไหน
หลังคาขี้ตะไคร้พี่ คักอีหลีบาดนี่
เป็นหยัง แห้งไว้แหละ
อืม
เด้อ ไปเด้คันไดจะกายเลย ตัวนางลอย
อืม อืมเด้พี่น้อง
อันยังเห็นบ่แล้วหรอก
เฮ็ดบ่แล้วแล้วเฮ้ยพอบ้านบ่อยู่ <coughs> โอ้ย
อะไรที่บ้านมีได้บาท
<coughs> โอ้ย <coughs> เอาไปให้แม่มันใส่ส่งให้ลูกเอา
บ่ได้ส่งจะบอก
บ่
ป้าเอามาแม่นางลอย
เอาไปโลดไปโลดจิบปากกล้องให้นี่
อืม ไปยกเข้า
คืออองกระเป๋างามแท้มื้อนี้ สิไปโรงเรียนซะบ่ บ่บุญเพ็ง
บ่มีอยากใส่สุก
ไผซื้อให้กระเป๋าน่ะ
พอซื้อให้
พ่อซื้อให้ โอ้พ่อเจ้าคือมีเงินเนาะ
สิไปโรงเรียนบ่
พ่อเกิ่งคือมีเงินหวา ซื้อกระเป๋านักเรียนให้ เนาะบุญเพ็งอีก
ลูกสาว เอามาแกะ
แกะในแม่นางลอย
นั่งเบิ่งบ่เห็นเด้อว่ามันมีหยัง
เจ้า
ผ้าก็บ่มี
ผ้าบ่มี
มีตัดน่ะเด้
อาโก้ยมีตัด มีตัดจะไปไว้ทางไหน หมอติดตัดหมอสิกันนั่นบ่เป็นเลย
ผ้าไปใส่
อ่ะกลัวไป เห็นบ่ น่ะ เอานะจะมาตัดดูนะ
ใส่
บ่เห็นเลยกันไกลจะไปถิ่มใช่ไหม ไม่ใช่
เออ
เออ
แม่นงูมันก็สิตอดตาแม่เจ้าน่ะ เอาเปิดตัดโลด เปิดเป็นบ่ พร้อมแล้วบ่ พร้อมแล้วอยากฮู้แล้วบ่ว่ามีหยังในกล่อง
เอาดึงออกก่อนก็ได้เสือกกลัวเจ้าอยากได้เสือก
สิเป็นหยังตัดออกโลดแล้ว
เอาหลอด เอาคนเราอยากให้มันขาดดี เอาปอดหลอดกันออกก็ได้
ระวังเด้อ มีตัดตะเลินถึกมือซะเด้อถึกมือลูกซะเด้อหะเด้
ตัดกันไกลบ่ได้เป็นเลย อ่า
งอค่ะ
เอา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  เอาคัก
เอ้ย
โอ้ย
ตามมาตามมา
อากู นางลอยว่าสัตว์ เอามานี่เขาจะปาดให้แล้วเจ้าแกะเอง โอ้โห ขอย่านดิ สิตัดมือมันลูกมันตี
ทำอะไรเป็นบ้างเธอ
บ่
อาบอยู่บ่น้ำมื้อนี้
อาบน้ำแล้ว
ฮะ
ทั้งแม่ทั้งลูก จะบอกครัวจะบอกนางลอยเมื่อวาน
บอกแล้วมันเกี่ยวข้าวลูก
ฮะ
เกี่ยวข้าว
เกี่ยวกับลูก
เออ ตะเลินไปใส่ซะหัวลูกเขาฮะ
พอแห้งแล้วเนาะ
เย่
จบซะโอ้บ่อยากบ่อยากเบิ่งเด้ กันไกลปากหัวเกเดอยู่เนี่ย
สยอง
มามา
มารุ้นกันนางลอยกับบุญเพ็งได้กล่องอะไร โอ้ได้สวยงามแท้เฮ้ย ได้กล่องอะไรส่งตรงมาจากขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น ประเทศไทย
จะเกี่ยวเป็นยังนางลอย นักบัน
เบิ่งก่อนเบิ่งของในกล่องก่อนอย่าพาอ่อน
เดี๋ยวพ่อ
ซอยนะเอาไว้ก่อนบุญเพ็ง
เก็บก่อน นี่ มันนี่มันบ่คึกปานใด
เอา เมื่อวานนี่คือจมอยากกินขนมบ่นั่ง คอยนี่แหละอยากกว่าฉัน
มาชุบ
มื้อนี้ ก็เลยจัดมาเลยขนมเต็มกล่องบักใหญ่บ่นี่
เต็มกล่องซีรีส์แรกมาอีกแล้ว อ่า
เอ อ เข้าลูกเอามึงดูมึงดูบุญมี
บุญบุญมี
นางบุญมี
บ่บ่สนแล้วเขาเขากำลังเห่อกับกัน
มันหมุนออกมา มันหมุนออกมาแล้ว เอื่อยเอาอันนี้
ถือหัวน้องถือหัวน้อง อ่าโช
อืมเอาออกก่อน อย่าโยนเด้อนางลอยคอยว่างเด้อ
วางวางวางดีๆวางดี
คอยปงคอยปง อิหยังอะนะ
ๆยังกันนะ
เอา
แม่นยัง แกะมึงดู
อย่าพาเอาออกก่อน
เปียแล้ว
ออกก่อน
เราไปสิเปีย
เอาออก
ค้นออกก่อนค้นออกก่อน เอาออกเอาออกบุญเพ็ง
อย่า เพิ่งเอาเพิ่นเขียนมาได้นะ ไม่ดูก็สิอ่านบ่
อิหยังนั่งลอยอะนะ
ยากำจัดเหา
เออสบู่มีแต่สบู่เลยบ่ เออสบู่
มียากำจัดเหาอีก
<coughs> ยากำจัดเฮายาน ดีเซลาอีเด้อ
อะไรเขียนมา
เพิ่นผากสบู่มาให้ก็ใส่แหน่เด้อ
ยาทา
<coughs> ขี้กาก
กะ กะเกลื่อน ยาหลอด
เอาออกเอาออก เออ เออเอาออกเบิดนั่นแล้วเอากล่องไว้ไว้ทางหลังผู้บาด
ยาสระผม ยาสระผมตะเกิงรักษา
รักษาโรคขี้กาก
<laughs> รักษาเชื้อรา
ป๊าดตัวใดขนมหมักนั่งลอยมา
กาก เกลื่อนแชมพู
โอ้สามกล่อง สี่กล่องป๊าด ทำสิกินบาดนี่ กินให้เบื่อไปเลย
บ่เบื่อนะ
อืม
ยากำจัดเหานางลอยและลูก
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่าวลาวต้องจัดให้เป็นระเบียบก่อน
เป็นยาสระผม เอาน้ำใส่ผมให้
บ่าวลาวสิจัดให้เป็นระเบียบก่อนเท่านั้นเลย
เปียกใส่ยา
บ่ได้ก็เฮ็ดกระจุยกระจายไปเลยพี่น้องเอ้ย
ทิ้งไว้ ห้านาทีแล้วล้างยาสระ
ซีรีแลกอันนี้เอามานั่งร้อยกล่องนะมา สิว่างให้ ให้เพิ่นเห็นนำกัน
อันนี้ก็มีได้ยาดม
ซีรีแลกกับกล่อง
เอ้ยอันนี้มันนี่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 เด็กเด็กผู้ใหญ่นี่นี่นี่
โจ๊กบ่
หกปีขึ้นไปเลยเป็นโจ๊กเด้
เออ
โจ๊กใส่ผักใส่ไก่นั่งร้อย เนี่ยตัวนี้ให้ลูกอย่ากินเด้อนี่
โดย
ตัวนี้เป็นคนละหนึ่งนี่เอาตัวนี้เด้อ จำให้ได้ได้เคยโดยซื่อๆได้เคยตั้งตัว อืม เพิ่นเห็นว่านั่งร้อยมักเอสซี
หกกล่อง
จัดมาเลยสี่แต่ว่า
เออสี่เนาะแล้วเอาไปล่ะบ่าวลาวนี่
เลี้ยวหาหกกบ
สี่
เอาตัวนี้คือแล้วตัวนี้ก็เก่งอ้าว เออ วางลงอันนั้นสิ อาโช
สบู่บ่นะมาพี่สบู่น่ะ มามา สิจัดให้เพิ่นเห็นนำกันนี่เจ้าน้อยว่าย้านว่าของมันตกหล่น
อ้าว
ไม่มีอะไรตกหล่น
ท้องไอ้กึ่ง
มีแต่มาหล่นอยู่เฮือนนางร้อยโลด
ท้องไอ้กึ่งอันนี้ยาทากะเกลื่อน
ของผัวเจ้า
ยาดม
สิจัดแล้วบ่ เห็นแล้วอยากจัดก่อนเลย
เดี๋ยวเอาก่อน
อยากลองเลย
เขาจัดอะไร
ไว้แล้วบ่ ทางหลังบ่ได้ยังหลังบุญเพ่งน่ะ
เอามา
มีบ่
นางลอย อันนี้สิเป็นยาขาเฮาเด้อ มันเป็นคือแชมพูนี่สระได้ได้ครั้งเพิ่นว่า ไอ้สระแล้วก็มักไว้ประมาณหานาทีจากล่างออก เด้อ
โดย
ทำให้ได้เด้อเฮ้ย
มันกระโพดกระโพฟองท่วมหัวท่วมหาง พี่น้องเอ้ยจัดสุดใหญ่อีกแล้วนี่ มา
ใหญ่ให้
เลี้ยวมาเลี้ยวมา
หันมาบุญเพ่ง
โอ้โห
บุญหล่นทับ
อืมบุญหล่นทับอีกแล้ว
ทับอีดี
ยกมือได้แม่สาธุได้แม่
สาธุ
บุญเพ่ง
ทับเกือบเอามาบ่ได้
โดย
นี่จะโบเทกจะมาจะใส่
อืม
บ่มีใครได้ใส่คือนางร้อยดอก
จัดชุดใหญ่
เอาบอกซื่อๆลูก
ไฟกระพริบ
เนาะ
ใส่แต่ของดีทั้งนั้นเลย
ใส่แต่ของดีมีหอ
<coughs> คนยังคือว่าวาสนาดี
ว่าสิซอยก่อนหรอกนี่จอดลงเขานี่
ซอยไผ
ปล่อยเอื้อยให้เอื้อยบ่ให้ใส่
อ่า
แซ่บบ่ขนมน่ะนางร้อย
ข้าวขอบระกิน
ใครจะกิน
ไม่รู้
แซ่บบ่บุญเพ็ง
นี่ยานี่ให้อันน่ะให้นั่งนั่งดมโลดยาดมน่ะ
ตอนเขาซื้อให้ตอนนั้นได้เบิดระบ่ถามมึงดู
จักไปทิมในไสแหละผัวไปดมโลด
แบบนี้แหละ อะไรเบิดแหละ แบบนี้เด้ที่เคยซื้อให้เจ้าตอนนั้นเลย
ทิมในนะไปทิมในไส
เบิดแหละ
ย่าง
อันนี้
มันมีเบิ่งหยัง
เอาไว้ดมย่างแล้วก็ใส่ตัวเก่าก่อนตัวนี้เก็บไว้เด้อ
ผัวสิมาจักโมงนี่
อืมไปแต่เช้าพุ่น
สิมาจักโมงมื้อวานนี่มาจักโมงมื้อวานน่ะ
วันนี้ค่ำพุ่น
จนมืดเลยบ่
โม
อืมบ่ได้เมามาบ่
บ่
ได้ว่าเมามา
บ่ได้มา
อันนี้นะไปกำจัดเลยเด้อเฮาคุณเจ้านะเพิ่นซื้อมาให้เลยบ่แม่นยังเก่ายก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 อีกได้
เดี๋ยว
บอกหมอหมอสิจักอยู่เนาะหมอสิลืมมันสิจำได้
ไอ้ บุญเพ็งขนมน่ะจะแบ่งกันเอื้อยนุชจะกินนำแหน่เด้อเอื้อยนุชเอื้อยดำจ้ะน่ะนี่นะนี่ขนมน้อยๆ
ต้องกินดอกเล็กน้อยของเล็กน้อยคันกินแล้วต้องกินตัวนี้สิ
นี่มันสามห่อสี่ห่อ นางร้อยนี่คือสิบ่อยากเลยแหละพี่น้องเอ้ยเอลซี่นี่ยันเบื่อแล้วล่ะขนมตัวนี้น่ะแม่นบ่ลอยเบื่อแล้วบ่ตอนนี้
บ่
สิกินจักมื้อ
สอง
สองมื้อ
สี่กล่องสองมือ
กินสองมื้อว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
มือละสองกล่อง แม่นบ่น้องลอยมือละสองกล่อง
บิไปเอามาไข่
ฮะสิเอาใส่หยังใส่ถุงบ่สิเอาใส่ถุงบ่
แกะกันบิ
โว้เฮ้ยแกะนี่ปะแล้วบ่นี่โอ้ย
ตาเอ็นเอามาไข่ปะ
เจนิงพี่น้องเอ้ยเนาะเจนิงเจใหญ่ใจดีใจสปอร์ต
ตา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  ไอ้ตัวน่ะ
จากจังหวัดขอนแก่น
ไงกันยังไงไงเนี่ย
หรือว่าพี่นิง เนาะเปิดอาจารย์ให้บาลาวคือการกล่องหนึ่งคือกันแต่ว่าแกะไปแล้ว <coughs> แต่ก็สิได้ไปคนละแบบมาแหละเพราะว่าเขามันมีเด็กน้อยนะเออมีเขาซีรีแลก
เก็บไปแล้ว แม่น แต่ขนมได้คือกัน
อีกอย่างหนึ่งเด้อลืมบ่าวลาวลืมพี่นิงเอ้ยผมลืมมายาแก้ไอมาให้นางร้อยซะแกะแล้วเตรียมจะมาเลยแหละบัดลงเฮือนมาแล้วก็มาเลยมือหน้ามือในพู้นละ
เมื่อใหม่ผู้ใดมามาตลอดอยู่นอนนั่งว่าโอ้ยก็ยันมีกันกันไกลยัน
เอ้าแต่กระจุยกระจายละบาดกินเป็นอยู่บ่ซีรีแลกเฮ้ยช็อกโกแลต
ไก่
ช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต
เบิ่งเบิ่งเบิ่งมานี่สิปาดให้นะโอ้โกยบุญเพ็ง
พอแล้วตอนนี้
นางน้อยระวังเด้อมันกันไกลกับลูกเจ้านะ
แกะออกแล้วนะ
บุญมีนะอย่าไปใกล้ลูกเจ้าจังเลย
เอาไปไหว้บัดนี้กันไกลนะ
รู้ป่ะ
แกให้ลูกแล้วไปไหว้สูงๆจะน้อย
ตาเจ้า
อืมอืม
ให้ได้กล้วยมาให้นะ
หมอยัง
เออแต่มื้อใด
มันนี่แล้ว
มื้อนี้
มื้อนี้บ่
เลย
<coughs> บ่าวเวียงมากับไผมื้อนี้
มาคนเดียว
บ่าวจ้อยบ่ได้มาบ่ <coughs> เอาไปใส่อะไรเป็นเพลง
ไปเก็บ
เออจะไปให้แล้ว
อืม
ไวดีไปให้เอ้ยนุชเอ้ยนั่นเอาไปแล้วมาเด้อเห็นบ่เป็นเพลง
เว้า
ไม่
อ้าวคือว่าไม่
ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งกับฉัน
ไม่ต้องยุ่งกับฉัน
ไม่ต้องยุ่งกับซันนะนางร้อยบอกแม่ให้มาเด้อว่าสิ
ดูไว้แล้วเด้อดูไว้แล้ว
มันยังคือว่าแต่ไทยแต่ว่านั้น
ใครสอนให้เว้าไทย
บ่ยัง
บ่าวเวียง
บ่ยังอันนี้
<laughs> บ่าวเวียง สอนคือมาสอนคักแท้เอ่ย สอนไม่ต้องยุ่งกับสันเพราะว่า โอ้ย
นางลอยจะบอกลูกจะเด้อ
เด็กน้อยพี่น้องเอ้ยมัน มันบอกแนวใดมันก็ได้แนวนั้นแหละ <coughs> โอ้ย ของดีบ่าวลาวบ่พาเว้าให้คะแนนนี่ ว่าแล้วมันก็ไปโลด มันสิกลับมาอยู่แล้วว่าเนาะ
กลับมา
เพราะว่ายังมีของให้บุญเพ็งอยู่ได้ ยังมีอยู่ได้ว่าได้เบิดเท่านี้ได้
เลย ผมเกาะเจอเลย
ผัวบ่ได้ไปเยื่องบ่เมื่อคืน
บ่บ่ได้ไป
ที่แรกเอื้อยเจ้าว่าสิมานำบ่าวลาวได้มื้อนี้ พรวิไลน่ะ ว่าสิมานอนอยู่พี่
มาขอเขาน้ำเจ้า
สิมาขอข้าวนำนางลอยมากินก่อนข้าวเบิดกินแล้วว่าซั่น เจ้ามีอยู่บ่ข้าวสิแบ่งให้เอื้อยน่ะ
มีอยู่บ่
คอยหมดเลย
อะ เอื้อยมาก็แบ่งให้เอื้อยแหล้วถ้วยหนึ่งสองถ้วยก็แบ่งกันเฮ้ย
แบ่งกันกิน
เออคันเข้ามาเลย <coughs>
เออว่าสิมาได้ เขียดเมื่อวานนี่ก็เอาให้
ทุ เออเขียดเจ้านะบ่าวลาวเอาให้เอื้อยเจ้าเด้อเมื่อวานนี่เด้อ
บ่มีแนวกินนะจ๊ะ
บ่าวลาวบ่ได้กินซ้ำบ่ได้มากินสงสารเขาเขาบ่มีหยังกิน เขาบ่มีผู้หาคือเจ้าเฮ้ยเบิ่งดูกัดใจน่ะ มันจะไปแทงคอมันเลยนะฮะ
ลอยลอยเก็บเอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลย เอาไปเก็บ อุ้ยขยะเลย เอาลงนะเบิ่งหน่อย สูงก็แต่บ่เห็น ตายเห็นลงนะ
เอาลงแล้วแหละ
ขนมมันจะบ่มักบ่นางลอย
เอาเลย
ให้เอาข้าวกล่องคือเก่าโลด
นี่เด้ ขนมเล็กน้อย เป็นเม็ดน้อยๆเด้
เนาะ
คอยว่านี่จะจำด้วยนี่อันนี้ยัง
บ่
อันนี้เห็นบ่
ก็สร้างผัวมาอะไรผัวเบิ่ง
เบิ่งกับปัญญาอ่านออกคันบ่บอกอุ้ย
<coughs> มันมียาผัวเจ้าอยู่
อ่านบ่ออกก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นยาอีหยังต้องมาบอกไว้แล้วก็สิจำ
เออของนางร้อยกับลูกอันนี้
อันนี้นะยาขาเฮา
อืม
นี่นะยาขาเฮา สะเอาน้ำใส่ผมเปียกแล้วก็สะสะคือแชมพูเด้
ขอมี เนาะ
สะแล้วก็มักไว้หานาทีแล้วก็ล้างออกบาดนี้เด้อ
เนาะ
จื้ออยู่บ่
ใส่ได้หลายเทื่อ บ่แม่นใส่ทีเดียวเบิดได้เฮ้ย
จื้ออยู่
เจออยู่
เฮ็ดแนวใดเอาเว้าดูเอาคันว่าจื้อน่ะเฮ็ดแนวใด
นี่นี่
เพราะว่ามีหาว หาวมันไปหมดเลย
เฮามันไปบ่เลยคือเห็นกับงอ คันมันมีเลยคันมีเลยให้เจ้าสะเลยเด้อ
มันสิมันก็สิเกาอันผมโป่ง
เนาะ
เก็บไว้
น่ะว่า
อืม เก็บไว้คันบ่มีเฮาแล้วก็ดี อันนี้นะ ยาหลอดนะว่านี่ยาหลอดทาขี้กากผัวเจ้า
เนาะ แม่
ยาสระหัวตัวนี้
ยาสระหัวบอกยาสระหัวของผัวเจ้า
No.
ให้ผัวเจ้าสระผู้เดียวถ้าเป็นขี้กาขี้เกิดนั่นดิเชื้อรานะ
เบิ่งฮะ เบิ่งตัวยาสระหัวนะเบิ่งหาแม่นบ่
แม่นนั่นแหละเชื้อรา
เออยาสระผมตาเกิ่ง รักษาเชื้อรากะเกลื้อน
อืม ข่อยสระตอนนั้นก็ยังเศร้าอยู่เหมือนเดิม
โอ้ ขวดละร้อยเจ็ดสิบบาทถุงนึงนะ บาทตัวน้อยๆน้อยๆร้อยเจ็ดสิบบาท
บ้านเฮาบ่ได้มีได้เห็นบ่ตอนนั้นเพิ่นสระ นี่อันนี้ของผัวเจ้านี่บ่เด้อ
No.
ทาขี้เหือดกากนี่ยาสระผมตัวนี้
ตาสีเพื่อน
ยาสระตัวนี้ตัวในมือยายาสระเด้อ
No.
อันนี้ยาทาอันนี้ ก็ต้องบอกไว้แต่จะจำได้บ่ได้ได้ถ้าจำบ่ได้ก็คอยมาถามเฮาอีกทีหนึ่งเนาะ
แม่น
ตามนั้นแหละนางลอย อันนี้เก็บไว้ดีๆเด้อ มีเฮาและซะบ่มีแล้วก็ยา นี่เด้อสบู่ อันนี้เป็นสบู่เด้อนี่สองถุงนี่เด้อ บ่แล้วบ่คอยบ่มีสบู่ได้เพิ่นหักเว้าได้ เห็นบ่ตอน เธอบ่จำบ่ได้ มันบ่มาอีกเลย
อ้าว
อ๋อลูกเหี่ยวอีแหละใส่ส่งให้มันมันก็เหี่ยวแดกใส่เลยเด้
เก็บกับแม่นางน้อยเก็บกับกล่องไว้คือเก่า ขนมนะ
เลยใส่เลยส่ง เขามีเป็นเพิด
เออใส่เบิดแล้วบ่
หมดเลย
เขามีแพมเพิร์ส จริงๆกลางเว้นมันต้องใส่แล้วใส่มันมัดเล็กน้อย ส่งกระไรโตอยู่แล้วว่า จะก็มาใส่โลด จะหน่อยใส่มาได้ได้ฮะส่งบุญมีนะ มันใหญ่ไว น่ะเลียมือโลด
แซ่บแห้งเนาะจนดูดนิ้ว โอ้ยอยากนำเด้บัดนี้มานั่งเบิ่งนั่งลอยกิน
บ่แบ่งแล้วบ่
บ่แบ่งให้กินนำเนี่ยบ่จังห่อจักใด บ่สงสารกันแหน่บ่เอามาให้บักกวางบักไก่ บ่ได้เข้าหุงซ้ำ
โอ้ <laughs> ว่าเพลงนี้
นั่นดิ
กินขนมสายสาย
กินขนมสะทราย
เพลงกินขนมสะทรายฮะ
มันแพง
เอิ้นมา
จุบเลยก่อน
เออมาเอิ้นมาขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่น
จุบไว้ จุบไว้
ต้องเจ้าหาอยากบอกนะบัดแหละ บอกแล้วบอกมันไป
อืม
โอ้ลืมโทรศัพท์
สนใจที่โทรศัพท์ของเขาเลย
อามัง
เป็นใหม่บอกยังมีแต่ใหม่เนี่ยนะ
อืม
บอก
เร็ว
บอกอยากยากแน่เลยลุงเลย
จุบไว้จุบไว้
บุญเพ่ง บุญเพ่งบุญเพ่ง มานี่เร็ว
จกเข้าไป งัดซ้ายงัดขวา เสร็จไปละบาดนี่ อ่าเสร็จเข้าไป
เก็บข้าวกล่องรถขนมนะ
เก็บเข้ากล่องได้ครับบ่เก็บแล้วบ่าวลาวสิเก็บเอาได้
อืมให้คอยบอกนี่
ห้อยว่ายากแต่เฮ้ย
ให้คอยบอกกล่องนี่
ให้อยู่บ่กล่องหนึ่ง
น้อย ให้บ่
ปันกันที่ได้สามกล่องสี่
เอา
ให้
กล่อง
แล้วไหม
สิแบ่งคอยอยู่บ่
กล่องหนึ่ง
เอาละแม่กล่องหนึ่ง
ให้กล่องได้ล่ะ
อ่า
มายากบอก
อยากเลยเจ้าบ่ให้ก่อนบ่สิกินได้ติ
เอาละแม่บ่อยากบ่
เออเจ้าบ่ให้ก่อนบ่สิ
เด้
กล้าเอาซะบ่
เด้บนมีกินขนมเลยฮะ
ให้กินเลยสิเป็นพี่จัง
เออมันอยู่หั่นล่ะบ่ไอ้บุญเพ็ง
เอออยู่สิมันเห็นมา เรียกเบิ่งสิ
อะแล้วลูกตาเกิ่งนี่คือเป็นแนวนั้นเนาะบาดนี้ ลูกนางลอยนี่
บ่เว้าอยากยากเลยนั่น
เป็นไปแล้ว
กลัวยาก
มันมันเว้ายากแต่นั่นตะกี้มันนั่งร้อยจะให้ไปเล่นโทรศัพท์หลาย
เด้อ
เอ็มบอกเวลาว่ายังไม่ไม่ไม่ลง มีแต่ไม่
อืม ไม่แล้วสิถึงไม่แสะไม่แสะพอแล้วจะน้อยฮะ โอ้ยลอยเอ้ยไม่เฮาเบิดแล้วเอามามาไม่ถอดมาโลด ไม่เบิดแล้วบ่มีฮอตไฟซ้ำ
บุญเพ่งบุญเพ่ง
อาดาม เดี๋ยวเอาพงเจ้าคนเอาพี่
อืม
นี่
อืม
แล้วตัวนั้นกูวัดไป อุ้ยอุ้ย
เก็บเข้ากล่องเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่นใช้บ่าวลาวกล่องใดพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ เพิ่นสิให้บ่าวลาวอยู่บ่ห่านเก็บเข้ากล่องเบิดละบาทนี่ เว้าคือซื่อๆ
นี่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 ใช้เอากล่องตัวไหนจะให้ลูกเจ้ากินน่ะเด้อ
กองก็ได้
อันไหนเบิ้งเออตอนนั้นมันหกเดือนขึ้นไปเด้มันเป็นโจ๊ก
กองตัวนี้
มันเป็นโจ๊กเขาใส่กุ้งใส่ไก่นั่นเด้อ
ชอบนะพี่ มา
นางร้อย จะจำสีมันเด้อนี่เอาตัวนี้ให้ลูกจะกินเผื่อมันมันเป็นเขาใส่อันนั้นน่ะเด้
เด้อ ตีนี่นะ
นี่ เออสีนี่พอตัวนี้ มันกินประจำเด้นี่นะนี่นี่มันต่างกันมันหูนี่
เด้อ
เบิ่งหูเอาเพราะว่าอ่านหนังสือบอก
มันได้หกเดือนแล้วบ่อยากกินตอนนั้น
เจ็ดเดือนให้บอกหกเดือน
เออ มานั่งก่อนมานั่งขอบคุณป้าเพิ่นก่อนขอบใจป้าเพิ่นฝากนมมาให้
ไว้ไว้จะหน่อยบ่ได้กินขนมได้เว้ายาก
อย่าเว้ายากเด้อข้อยบ่ได้เอามาให้กินจักเทื่อเด้อบาดนี้เด้อ
บอกให้ว่าว่าไม่ไม่ได้เวลาบอกอย่างนะบุญมีบุญเพ่ง
บุญเพ่งกันบุญเพ่ง
รักบุญมีบุญเพ่งแหละบัดนี้สับสนเลยเว่าลบไปลบมาแหละก็ดี
แค่น้อยผู้ใหญ่เพิ่นบ่แพงเจ้าเด้อ
เจ้าบ่ได้กินได้ขนม
<coughs> บ่าวลาวบ่ได้เอามาให้ได้จักหน่อยนี่ ปาดตัวเอาเข้าบ้านนี่เต็มกล่องอันเนี้ย ใส่กันจนบ่ได้
อืม เก็บไว้ยาสาเฮาเด้อนะบุญเพ่ง จำได้บ่
ยาชาเฮา
เออ ยาขาเฮา เอาหอยไว้อันนี้หอยไว้ตรงสูง
อะ ขอบคุญขอบคุณนั่น เจนิ้งเพิ่นบัดนี้ผู้ใหญ่ใจดี ทั้งแม่ทั้งลูก นั่งงามๆหนมือขึ้นมึงดูขนมเต็มตีนลูกเลย
โอ้ย บัดอะไรจะปวด
ช็อกโกแลตหนมือขึ้น เว้า ขอบคุณ
ขอบคุณ
แม่หนิง
แม่นิ่ง
ใจดี
แม่นิ่งใจดี
อยู่จังหวัดขอนแก่น
อยู่วัดช่องแกะ
ที่ฝากของกินของใช้
ฝากคิดทางชาย
มาให้นางร้อยกับลูก
ให้นางลอยกับลูก
ให้อยู่ดีมีแฮง
ให้ดีมีแฮง
สุขภาพเข้มแข็ง
สุขภาพแข็งแรง
ให้ร่ำให้รวย
ให้ร่ำให้รวย
อย่าเจ็บอย่าจน
อย่าเจ็บอย่าจน
เฮ็ดหยังบาดนี่ ต่อไป สาธุ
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 ขอบใจคอยในแม่บาดนี่
ขอบใจเด้อบ่ลาวสาวลาว
ขอบใจ ขอบใจบาลุงขอบใจบาลุง
เออ
Aku betul nak lah kayak tu lu.
เดี๋ยวยิ้ม <laughs> บุญมีก็ยิ้มว่าบ่เป็นยิ้มเมา
บุญมีขอบใจในแม่ทุในแม่บุญมี <coughs> โอเคพี่น้องเอ้ยก็สิได้จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
อยากกินขนม
เดี๋ยวอีกทีต่อไปสิมีหยังมาเซอร์ไพรส์นางลอยอีกเนาะ
ขอบคุญขอบคุณเอฟซีเบิร์ดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยเนาะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพู้นแหละพี่น้องอ่ะ
ไปไปไปช่วยแล้วเนาะไป
สบายดี
สบายดีนางร้อย
สวัสดี เอฟ ซี
โดยโดยโดยสบายดีสบายดี
บ่าวลาวสาวลาว